สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันวุ่นๆของวัยรุ่นพ่นควันนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับใกล้จะจบมหากาพย์วันวุ่นๆซีซั่น2แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะต่อสปอนเซอร์พวกเราหรือเปล่านะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทาง Real X เป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราด้วยนะครับแต่พวกเราก็จะทำเต็มที่นะฮะ <laughs> วันนี้เรามากับ Real X สีใหม่นะครับซึ่งเข้ามาด้วยกัน4สีแน่นะฮะจะมี Black Pink Lady Pink Phantom Blue Sunshine Orange อะไรสักอย่างนึงตอนนี้ผมจะให้ดูก่อนเครื่องแรกนะครับก็จะเป็นสี Black Pink เนาะ
ผมคนแรกที่ได้จับ
นะนี่เป็นสีเครื่องใหม่ของเรานะครับสำหรับ Real X นะฮะ
แล้วทำไมนึกได้ก่อน
ตอนนี้อยากแกะก่อนเลยไงเอาให้เพื่อนๆโชว์ดู
ไม่ก็ผมแกะก่อน
จะอยู่
แต่ว่าพอเป็นสีใหม่เนี่ยเขาก็จะทำเป็นสีแบบนี้เลย
เช็ดแค่
ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าในสีอื่นจะเป็นสีสร้อยตามสีเครื่องด้วยหรือเปล่าก็อัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับกิจกรรมของทาง
เฮ้ย
Real X นะครับลุ้นรับนะครับ iPhone 14 Pro Max VIP Box Set อีกนะครับเป็น
ใช่
10 รางวัลเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงตัว เสื้อนะครับก็จะมีรางวัลแจกเสื้อแล้วก็รางวัลเล็กๆน้อยๆอีกร่วมสนุกกันได้นะครับเป็นกิจกรรมที่ สำหรับผู้ที่ใช้ Real X เนาะมาร่วมกิจกรรมกันโอเคนะก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับของ Real X นะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้สีใหม่เข้าแล้วนะครับพร้อมกับหัวกลิ่นอีก15กลิ่นนะครับยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้นิดนึงแล้วกันนะเผื่อใครแบบอยู่กรุงเทพเนี่ยปริมณฑลแล้วกันนะครับเผื่ออยากมาเจอพวกเราแล้วก็มาร่วมรายการกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตไว้พวกเราไปตอบคำถาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ ไม่บางที
Q&A กันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับข้อแรกนะครับท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับภูทราซิง04 หัวพอดหัวไหนที่สูบแล้วหอมเย็นนิกแน่นแน่นที่สุดของพี่ครับถ้ากินหอมหอมนิกแน่นแน่นแน่นผมให้เป็นรีแลกนิก5
ผมไม่อยากให้เรียวเอ็กอ่ะมันจะดูแบบอวยเกินไป
มัน
อ๋อยกแบรนด์ในตลาดแล้วกัน
เรียวเอ็กเขาไม่ได้แน่นขนาดนั้นไงเรียวเอ็กเขา
เออ
เล็กมันกลางๆ
ได้หมดเลย
ขอไปทางมาโบแล้วกัน
มาโบ
กูให้เลยแหละ
แต่ถ้าเทียบเป็น standard นิโคตินก็จะเป็นมาโบ
เออ
แล้วกันอะไรประมาณนี้
รู้สึกมาโบนิกจะถึงกว่าหัวยี่ห้ออื่น ที่รู้สึกไม่รวมถึงเรียวเอ็กนะเพราะว่าเราจะไม่ตอบอันนี้เดี๋ยวมันจะแบบอวยเกิน
ใช่เดี๋ยวหาว่าอวยเกินไปนะ
ใช่ใช่
ระหว่าง AIO กับ มอดอะตอมหยดสูบ <laughs> ไม่ใช่หยดสูบนะอันนี้หยุดสูบ <laughs> เขาเขียนมา
หยุดสูบก็ดีใจด้วย
ตัว AO กับอะตอมหยดสูบพวกเราชอบอันไหนมากกว่ายังไงผมก็ยังชอบหยดสูบอยู่ดี
หยดสูบ
ก็หยุดสูบ
หยดสูบ forever ครับ
หยดสูบ forever เหมือนกัน
ใช่
RDA Never Die
RDA Never Die จริงๆนะครับ
จริง ทุกวันนี้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยฮะ
ไม่ได้ใช้ไอ้มันด้วยความที่มันยากอ่ะมันยุ่งยากอ่ะ
ไม่หรอกจริงๆถ้าเราใช้บางทีเราไม่สะดวกเรื่องพกพาเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเงี้ยบางทีเคี่ยชุดพวกเนี้ยมันไม่ใช่ราคาถูกนะ
เออ ใช่ ใช่
บางทีมันโดนยึดไปล่ะแล้วบางทีของเรามันแรงเงี้ยเราก็กลัวว่ามันจะแบบเขาจะเอาไปอ่ะเราก็เลยแบบไม่
ใช่ ใช่ เสียใจนะ
พกดีกว่า
คือแบบว่าใช้อยู่บ้านมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช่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 
ใช้อยู่
บุหรี่ไฟฟ้าที่พี่เอามารีวิวซื้อเองหมดเลยเหรอครับเอาซื้อเองจริงเนี่ยน้อยน้อยครับน้อยแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เห็นรีวิวเนี่ยสปอนเซอร์จะส่งมาให้
มีบ้าง น้อย
ใช่
เรารีวิวมากกว่าถามว่าของรีวิวเนี่ยที่ซื้อมาเองก็ค่อนข้างน้อยครับค่อนข้างน้อยไม่ได้เยอะมาก
เอาง่ายๆของที่เราอยากได้อ่ะมันจะไม่มีใครส่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ได้มาอย่างนี้ก็เพราะคนดูทั้งนั้นเลยนะจะบอกให้เพราะคนดูทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง ต้อง
แล้วก็แบบช่วยกัน support ช่วยกันดูอย่างเงี้ยพวกเราก็จะได้มีคลิปรีวิวมาทำงี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับอยากให้พี่แจก pod เมื่อถึงเป้าหมายที่พี่ต้องการครับ
บางทียอดมันไม่ถึงหรืออะไรก็ ใช่เราก็อยากให้ยอดวิวมันได้ตามที่แบบกำหนดหน่อยอะไร
ใช่ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าแบบว่าเพราะอะไรอาจจะแบบ feed มันไม่ดันหรืออาจจะด้วยความที่ว่ามันเป็นสินค้าควบคุมหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เลยแบบไม่ดัน feed เพื่อนๆก็เลยไม่เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ช่วยกัน support แล้วกันนะครับพวกผมจะได้แบบ
ช่วยกันแชร์หน่อยก็ดี
พวกผมจะได้แบบ
มันมีแจกอยากแจกตลอดแหละ
ใช่ ใช่แจกให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ชอบน้ำยาตัวไหนที่สุดครับเพราะอะไร
ผมไม่ได้ชอบที่สุดแต่ว่าคิดถึงแล้วอยากเอามาใช้วันนี้ที
โอ้ยว่าเฮียตอนนี้ใช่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 
คิดถึงมากเลยอ่ะอยู่
ตอนผมเป็นโควิดผมดูแต่วานิทีอย่างเดียวเลยอร่อยชิบหาย
ที่เบสเหรอเอาคิดถึงอีกอ่ะถ้าคิดถึงก็ยังคงเป็นพัมเหมือนเดิม
ราม
ยังคงเป็นพัมคัสตาร์ดรุ่นแรกๆเลย
คัตตาร์ดวานิลาคัตตาร์ด
พรุนแล้วตอนนี้
<laughs>
ของผมเป็น I love Cookie
อ้าวอันนี้มัน <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว
I love Cookie เป็นอะไรที่ชอบมาก
ก็ยังมีอยู่ ของ Mad Hatter บ้า
ถ้าซอนนี้กูชอบไอ้นี่กาลาด
ไม่แคร์
กาลาบัตเตอร์สกอตอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบโดบ
โอ้ย
แอปเปิลพาย
โอ้ย
อันนี้
โอ้ย
แอปเปิลพายนี่จะตีกันตายเลยนะผม <laughs>
จะตีกันตายกับไอ้ริวเหลือมีอยู่4 ขวดไอ้นี่ด้วยความแบบ เดินไปถึงเกาะแขนนี่ริวกลัวไป2 ขวดนะไอ้นี่ไม่ยอมไอ้นี่ด่ากูเลยเอาไปทำไม ไม่ให้ สุดท้ายมันให้มาขวดเดียว หวงด้วยอ่ะโหอันนั้นดีจริง
สุดยอดสุดยอด
อันนั้นดี
ใช่
คงไม่มีวันได้เจอแล้วเพราะว่ามันเลิก
จริง
ไม่แต่ส่วนใหญ่ไอ้น้ำยาที่เราชอบกันอ่ะคนอื่นจะไม่ค่อยชอบ
ผลิตแล้ว
เป็นน้ำยาที่คนอื่นไม่ชอบเลยนะแต่เราชอบมากเลย
ใช่ใช่
แต่ก็มีแวดวงที่แบบเพื่อนเราอะไรอย่างงี้ก็ชอบกันอะไรอย่างงี้
มีใช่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 
ส่วนของผมนะครับก็จริงๆก็เหมือนพี่โอเลย ตัวซองนิ่งเนี่ยจะเป็นวานิทีเพราะว่ารู้สึกอยากดูดมากเหมือนกันขอเป็นนิก50ด้วยถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเป็น
อ่า
freebase ของผมก็เป็นอันนี้ก็เป็นน้ำยาอินโดนีเซียครับอันนี้พูดทุกคลิปทุกครั้งที่มีคนถามผมผมจะชอบมากๆ เป็น à la carte นะครับกลิ่น pound cake นะครับยังไงกลิ่นนี้ยังเป็นกลิ่นที่ผมชอบที่สุดอยู่ดีนะครับรู้สึกว่ามันอร่อยมาก แล้วก็ยังหาวิธีเอามาไม่ได้เลยนะครับผมพี่ครับระหว่าง Manto AO Plus กับ .AO V2 Light กับ .A V2 Classic ตัวไหนดีครับเลือกซื้ออยู่ครับ
โอ้โห
นี่มึงเอา
ตัดแมนโต้ไปก่อน
เออ
ตัดแมนโต้ไปก่อน
เฮ้ย อย่าเพิ่งตัดแมนโตออกใจเย็นๆดิโหยผมชอบผม FC แมนโตนะเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ในตัวเลือกอ่ะคือถ้าเงินถึงดอทมอสแล้วอ่ะไม่ต้องดูแมนโต้แล้ว
ใช่ มันก็ถูกแต่ว่าอันนี้ให้เขามองภาพก่อนว่า
อ่า โอเค
มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นเอาจริงๆมันต่างกันในเรื่องของราคาแล้วกันนะ
อ่า
เอา
ที่
ใช่
value อะก็คือ
คุณภาพความเนียนสาม
price ต่างกันในเรื่องของ price
แมนโต้
มันโตเลย
แมนโตเลย
แมนโต้
แค่นั้นเลย
ก็คือจบไม่ต้องซีเรียสเรื่องวัสดุ
ถูกต้อง
งบถึงหรืออะไรก็แล้วแต่ก็นั่นแหละไอ้สองตัวมันมีสองตัว
มันมี .A V2 ใช่ไหม
อ่า
V2 เนี่ยในตัวคลาสสิกกับตัว Light เนี่ยจะต่างกันที่ body
ใช่
Light เนี่ยก็จะเป็น body ใส
ใสกับ ใช่ใสกับ
แต่ถ้าเป็นคลาสสิกคือจะเป็น body เหล็กแต่ว่า Light เนี่ยคือส่วนใหญ่คนจะนิยมซื้อไปแต่งกันต่อ
ใช
ด้วยค่วามที่ body มันใสแล้วมันเอาไปแต่งแล้วมันจะดูเท่
ใช่ ใช่ ใช่
เก็บวงจรนิดหน่อยอะไรเงี้ย
คน มันจะไม่ค่อยนิยมเอาคลาสสิกไปทำกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบละ
ความทนทานเนี่ยถ้าเทียบกับ2ตัวนะตัวใสกับตัวที่ไม่ใสอะดอทมอสอะผมมองว่า material ตัวคลาสสิกจะดีกว่า
คลาสสิกมั้ง ทนกว่า
ใช่ใช่ในการใช้ระยะยาว
ตกก็แค่บุบแต่ Light เนี่ยตกแล้วแตก
แตกเลย
อะไรอย่างนั้น
เอาเป็นว่าปัจจัยคือ งบ
ใช่
อยู่ที่ความต้องการของเรา
อ่า งบเลยอันเนี้ย
ใส่คอยโมแมนโตหรือดอทเชลดีครับ
ฮะ
คอยโมแมนโตหรือดอท
อ๋อมันจะมีตัว
อ๋อ แมนโตมีคอยโม
ใช่ใช่ใช่มันจะมีตัว
แมนโตมีคอยโมอยู่แต่เรายังไม่ลองเหมือนกันว่ะ
ยังไม่ได้ลอง
ไม่ได้ลองเหมือนกันอันนี้ตอบไม่ได้จริงว่ะ
ไม่ได้ลอง แต่ก็ไม่รู้ว่าข้อจำกัดมันจะเป็นยังไงนะ
แต่ถ้าถามว่าพูดถึง feel ดอทเชลคือเด็ดดอทเชลเขาเหมาะกับสายขนมอะไรพวกนี้อยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของรสชาติมันก็ขึ้นอยู่กับลวดกับสำลีแล้วก็วิธีการโมของเราอีกเหมือนกันนะ
ดอทเชลแม่ง ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่แมนโต้เนี่ยพวกเรายังไม่เคยลองนะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าตัวไหน จะดีกว่ากันแล้วกันนะครับซาวนิกนิก50ตึงๆมีแนะนำไหมครับหรือ freebase นิก9ที่เป็นสายผลไม้แทบไม่มีเลยครับ freebase
หายากมาก
ต้องเป็นแบบ
น้อยมากน้อยมาก
น้ำยาคนไทยไปเลยเลยแต่ผมรู้สึกว่าเขาคงไม่ทำออกมาหรอกไม่งั้นก็ต้องหานิโคตินมา
ยากยาก
add เข้าไปเองอะ
ส่วนนิก50หรอ
อเมริกาก็ได้ครับ
เมกาแหละพวกเมกา
ตึงๆอเมริกาผมรู้สึกว่ามันตึงสุดแล้วล่ะ
ตึงๆเลย
ใช่
ในความเป็นซาวนิกนะถ้าแบบของอเมริกานี่ผมว่ามันสดสุดแล้วคำถามต่อไปนะครับเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะฮะพี่ครับแท้ง PNP รั่วเยอะจังครับว่างเฉยๆว่างเฉยๆมึงไปเรียนภาษาไทยกันหน่อยได้ไหมเนี่ย
วาง <laughs> เฮ้ย
เอาใหม่
ไม่เขาอาจจะไอ้นี่ไงมันโปรแกรมมันพิมพ์ให้
อ๋อโอเคโอเค
คือเวลาพิมพ์แล้วมันอะ
ต้องถามก่อนว่าคุณวางนานแค่ไหนครับ
เอา
ฮัลโหล
ฮัลโหลก็คือ
ว่าไง เอาพี่พูดก่อนนะว่าไง
ไม่มันขึ้นอยู่กับว่าไอ การใช้งานอ่ะ เราวางไว้นานมากขนาดไหน
ก็หรืออยู่ปกติ
บางทีมันก็ปกติผิดปกติบ้าง
ตามปกติ ไม่คือมันจะเติมปั๊บแล้วก็แบบว่ารั่วเลยมันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้ว
ใช่ผมต้องวางไว้เป็นเวลาที่นานมาก
ใช่ เฮ้ยแต่มัน
เออ
ไม่มากก็ได้ประมาณ 2-3 วันน่ะมันก็รั่วแล้ว
มีตำนานรั่วเลยอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ตำนานสโมก
RPM
<laughs> ตำนานสโมกเติมปุ๊บ
RPM พ่อ
ไม่กู
รั่วปั๊บเลย
จะบอกอย่างนี้คือถ้าเป็นไปได้อะเราไม่ต้องเติมจนเต็มขนาดนั้นหรอกเอาเติมแค่พอใช้ต่อวันก่อนหมดแล้วค่อยเติมใหม่ดีกว่าอันเนี้ยแก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ มันจะ คือไอ้รั่วมันรั่วอยู่แล้วมันซึมอยู่แล้วแหละแต่ว่า
ใช่
อย่างน้อยอ่ะเราเติมไปทีละครึ่งหรืออาจจะไม่ถึงครึ่งก็ได้เติมเพื่อใช้อ่ะเพื่อใช้ไปก่อนหมดแล้วค่อยเติมใหม่เพราะกูเชื่อว่าแค่เติมน้ำยามันคงไม่ทำให้แบบมึงเสียเวลาชีวิตจนขนาดนั้นหรอกเอาจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วว่าถามว่าจะบอกได้ไหมว่าตัวไหนแม่งรั่วหรือไม่รั่วเนี่ยมันค่อนข้างยากเลยเพราะสุดท้ายคอยมันก็คือ
อ่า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 
สำลีที่อุ้มน้ำยาไว้เราก็ไม่รู้ว่าสำลีข้างในแม่งจะอุ้มได้มากน้อยแค่ไหนบวกกับคอยตัวนั้นเราใช้มานานแค่ไหนแล้วด้วย
ใช่ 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 อืม
มันก็มีโอกาสที่จะรั่วซึมได้
แล้วก็พยายามปิด Air 4 ทุกรอบเวลาที่ไม่ได้ใช้ ถ้าอยากรักษาคอยจริงๆ หรือว่ารักษาน้ำยาที่
อืม
อยู่ด้านใน
อืม
ขอบคุณ
อ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามสุดท้ายนะฮะก็น่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่พวกผมชอบอยู่แล้วการตอบคำถาม Q&A แบบนี้
<laughs>
ด้วยเลย นะครับโอเคครับยังไงก็ขอฝาก Real X ไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไง EP หน้าเป็นสัมภาษณ์เดี๋ยวแล้วล่ะนะครับใครที่อยากร่วมรายการกับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวแจ้งหน้าเพจ
เดี๋ยวแจ้งในเพจวันวุ่นๆแล้วกันนะครับติดตามเพจวันวุ่นๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ
ใช่เดี๋ยวแจ้งหน้าเพจ ใช่ใช่
Real X ไว้ด้วยแล้วกันนะครับพร้อมกับ follow ในInstagram ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อลาต้องแพ้มาอ๋อ
มา
โอมา
พา
แพ้ลา
มาแพ้
ไอ้เหี้ยไม่ต้องลาแล้วถ้างั้นอยู่ต่อคุยต่อเลย
ใช่